สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป น้องวัวสวยๆค่ะวัวน้องเตือนใจกับน้องกับ นาบุญเกิดวันนาค่ะ สวยๆน่ารักมากเลยค่ะไอตัวเล็กไปไหนนะลูกไอตัวกระเปียกไปไหนนะ ไอตัวกระเปียกไปไหนนะนั่นค่ะ น่าฮักมากเลยค่ะพี่น้องน่ารักน่ารักพูดอ่ะไอตัวลูกตัวกระเปียกตัวกระเปียกไม่กินเหรอฟาง กระเปียกไม่กินเหรอลูกนี่ค่ะ ตัวกระเปียกเรียก วันนั้นเพิ่งคลอดมาเดินโซซัดโซเซเดินยังไม่แข็งแรงเลยค่ะแต่ตอนนี้เดินแข็งแรงแล้ว น้องก็วิ่งปลอเลยตอนนี้ค่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติบ้านนอกเขาเด้อค่ะพี่น้องแบบสวยงามเลยค่ะ ห้ามออกไปนะลูกไอตัวเล็กอย่าออกไปนะ ไปไหนแล้วล่ะตัวเล็กอ่ะ ล็อกต้องเอาอะไรมากั้นมันจะมุดออกมาได้ไหมเนี่ย สวยมากเลยค่ะนี่แหละค่ะ สวยสดงดงามนับดูแล้วมีทั้งหมด8ตัวค่ะ วัวน้องเตือนใจวันนา สวยงามค่ะ ค่ะถ่ายให้กับ FC ได้ดูนะคะดูพัฒนาการของวัวแล้วก็ดูชีวิตของน้องวัวค่ะ เขาก็จะมีความสุขในการกินฟางแห้ง ก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวนะก็อัดฟางค่ะพี่น้องอัดเป็น ท่อนๆนี่แหละค่ะนี่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ แพทครูแพท
ร่อนอย่างสวย
สวยสดงดงามเลยค่ะวัว ถ่ายมาจากทางนั้น ถ่ายมาจากทางนั้นถ่ายนะวุฒิขยับไปทางนั้นถือไปถอยหลังค่ะ ถอยหลังไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวัวน้องเตือนใจวรรณาค่ะสวยสดงดงามเลยค่ะค่ะเดี๋ยว คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ